การเรียนการสอนนะคะในช่อง channel โรงเรียนบ้านอรุโณทัยเชียงใหม่เขตสามนะคะ
กลับมาเสียงเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> อ้าว วันนี้นะคะ อย่างที่เราสัญญากันไว้นะคะ เราจะมีการเฉลยแบบทดสอบเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันดู แล้วก็จะตรงตามที่เด็กๆตอบไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ถ้าผิดตอบผิดเนาะ หรือไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ให้กับตัวเราแทนได้เลย อ่า นะคะ ด้วยความรวดเร็วเลย ทุกคนพร้อมตอบกันแล้ว ยกมือตอบกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อแบบทดสอบนะคะ ในคลิปที่แล้วที่ครูกวางฝากไว้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือการวาดหุ่นนิ่ง คำตอบคือกอไก่นะคะ การวาดสิ่งของที่อยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว ที่จริงเราดูตรงคำว่าหุ่นนิ่งกับ ไม่เคลื่อนไหวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบได้ดีเลยนะคะ แต่เราตอบแบบมีเหตุผลก็คือเหตุผลการวาดภาพหุ่นนิ่งคือการวางสิ่งของที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เช่น แก้ว ปากกา ยางลบนะคะ บ้านก็ดูบ้านเป็นหลังไม่เคลื่อนไหว ต่อไปข้อสองค่ะ ภาพนี้ประกอบด้วยรูปทรงใด นะคะ ตอบงองูค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมและรูปทรงสามเหลี่ยม เหตุผล บ้านมีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ส่วนหลังคามีลักษณะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ เหมือนในตัวอย่างที่ ครูกวางให้ดูไปเลยเนาะ ต่อไปข้อสาม การวาดภาพธรรมชาติมีกี่แบบ คำตอบคือสามแบบค่ะ ตอบให้ได้นะว่ามีแบบไหนบ้าง คือหนึ่ง วาดภาพจากที่เราเห็นจริง สอง วาดภาพการดูรูปภาพ และสาม วาดจากความคิดจินตนาการ ต่อไปข้อสี่ค่ะ นักเรียนควรฝึกตนเองอย่างไรให้เป็นคนมีศิลป์ ศิลป์ในที่นี้คือศิลปะนะคะ ไม่ใช่มีศีลห้านะ แต่ถ้ามีศีลห้าด้วยก็ดี อ่ะ นะคะ ข้อนี้ตอบงองูค่ะ ออกไปสำรวจธรรมชาติแล้ววาดภาพที่เห็นอย่างรวดเร็ว เหตุผลก็คือการฝึกฝน ก็คือการฝึกตนเองให้เป็นคนมีศิลป์ สามารถทำได้โดยการรู้จักสังเกต สังเกตใช้อะไรนะ ใช้ตาใช่ไหม สังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว รู้จักสำรวจธรรมชาติ ฝึกวาดภาพ จากการสังเกตให้คล่องแคล่วนะคะ ต่อไป ข้อต่อไป เหตุใด ในภาพเดียวกัน ศิลปินจึงสร้างภาพออกมาแตกต่างกัน ตอบ ข้อขอไข่นะคะ เพราะศิลปินมองเห็นเส้นสีไม่เหมือนกัน เหตุผลเพราะศิลปินแต่ละคนมีมุมมองในภาพที่เห็นแตกต่างกันเนาะ เห็นเส้นสีรูปทรงในมุมมองต่างกัน ภาพที่ออกมาจึงแตกต่างกันตามไปด้วย เด็กๆลองคิดตามนะคะ อย่างเช่นเราวางแก้วน้ำไว้สักใบหนึ่ง ถ้าเรามองจากมุมที่มี หูจับ เราก็จะเห็นมุมนี้ ถ้าเรามอง องศาเดียวกับ หูจับเลยก็จะเป็นอีกภาพหนึ่ง หรือมองจากด้านบนก็จะเป็นอีกภาพหนึ่ง นั่นคือมุมมองที่ต่างกันนะคะ ต่อไป ข้อหก ถ้านักเรียนรู้สึกว่ายังสร้างผลงานไม่ดี นักเรียนควรปฏิบัติตามข้อใดตอบข้อควายนะคะ ค้นหาสาเหตุและแก้ไขเหตุผลเพราะหากผลงานที่เราวาดยังไม่ดีพอหรือมีข้อบกพร่อง ควรค้นหาสาเหตุ ข้อผิดพลาดนั้นแล้วแก้ไขให้ตรงจุด ปรับปรุงตนเองให้มีทักษะและความมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ นี่คือคำตอบของแบบทดสอบนะคะ ใครได้หกคะแนนเต็มบ้างเอ่ย แล้ววันนี้เราก็จะมาเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสาระทัศนศิลป์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเราให้ชื่อว่าสนุกกับงานปั้นนะคะ โดยมีตัวชี้วัดก็คือหนึ่งมีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์สร้างสรรค์งานปั้น สองคือระบุสิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานทัศนศิลป์ของตนเอง ข้อสองนี้จะเหมือนกับหน่วยที่แล้วเลยเนาะ คือเราจะเริ่มชื่นชมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขผลงานที่เราสร้างขึ้นมา ต่อไปนะคะ คุณครูก็คือคุณครูณัชชาการกนกพรหรือว่าครูกวางนั่นเอง เป็นการนับตัวแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ชิปกับเบลเนาะ อ้าว ต่อไปผังสรุปสาระสำคัญ เรามาดูเส้นแรกนะคะ ของหน่วยสนุกกับการปั้น เส้นสีฟ้าค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการปั้นนะคะ มีดินเหนียว ดินน้ำมัน เครื่องมือปั้นชนิดต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์งานปั้นให้มีความสมบูรณ์และก็สวยงามนะคะ ข้อสองเด็กๆควรจะรู้ก็คือการปั้นนูนต่ำนะคะ การปั้นที่นูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหาค่ะ ต่อไปเส้นสีม่วง การปั้นนูนสูง การปั้นที่มีแผ่นหลังรองรับและนูนขึ้นมากนะคะ มากในที่นี้คือมากกว่าการปั้นนูนต่ำเนาะค่ะ และเส้นสีสุดท้ายคือเส้นสีเขียวเนาะ สิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเองนะคะ เมื่อสร้างผลงานเสร็จแล้วควรชื่นชม และหาจุดที่ปรับปรุงเพื่อให้ผลงานดียิ่งขึ้น มาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยค่ะค่ะ หนึ่ง วัสดุอุปกรณ์ในการปั้นนะคะ จะมีดินเหนียวเด็กๆหลายคนคงรู้จัก จริงๆอาจจะเคยเล่นแล้วก็สัมผัส มาแล้วนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่ หาง่ายเนาะในพื้นที่หรือในชุมชน อย่างที่บอกค่ะ ดินเหนียวหาได้ง่ายในท้องถิ่นมีความเหนียวเกาะตัวได้ดี เก็บไว้ใช้โดยการใช้ผ้าชุบน้ำคลุมไว้นะคะ มีวิธีเก็บของมันด้วย ต่อไป สิ่งที่สองก็คือดินน้ำมัน อ่า รู้จักกันดี บางคนบางคนชอบเล่นมาก นะคะ มีจำหน่ายทั่วไปราคาไม่แพง มีหลายสีหลายขนาดและหลายชนิด สามารถใช้ปั้นสลับสีได้ตามต้องการ การเก็บรักษาไม่ควรให้ถูกความร้อน เพราะดินน้ำมันจะละลาย หรือถ้าถูกความเย็น ดินน้ำมันก็จะแข็งตัว และต้องระวังไม่ให้ดินน้ำมัน สีต่างกันผสมกัน ไม่งั้นจะกลายเป็นสีที่ ไม่ใช่สีแรกของมัน แล้วก็จะนำมาใช้งานยากหน่อยเนาะค่ะ แต่ที่จริงก็เราใช้ประโยชน์จากสีที่มันผสมกันแล้วก็ได้นะ อย่างเช่น ถ้าเป็นครูกวางก็จะเอาไว้ข้างใน แล้วก็ห่อหุ้มด้วยสี ที่เป็นสีพื้นฐาน ถือว่าเป็นการประหยัดแล้วก็การใช้ซ้ำนะคะ ต่อไปมาดู นะคะ เครื่องมือปั้นใช้สำหรับ ขูดแล้วก็ปั้นให้เกิดพื้นผิวลวดลายต่างๆ ดังนี้นะคะ เครื่องมือมีเยอะเลย อย่างที่หนึ่งคือเครื่องมือปั้น นี่จะเป็นเครื่องภาพของเครื่องมือที่มีเฉพาะเลยนะคะ จะเป็นทั้งขูด เป็นทั้งตัด แล้วก็เป็นทั้ง นวด และรีด ต่อไปเราสามารถใช้เครื่องมือปั้น ที่ดัดแปลงมาจากวัสดุรอบตัวได้ อย่างเช่นหวีทำให้เกิดริ้วรอยเนาะ ทำให้เกิดพื้นผิวเนาะ ดินสอหรือว่าใช้ขวด แทนลูกกลิ้งนะคะ ในการนวดหรือว่าในการรีดให้มันเรียบเนาะ ต่อไป กระดานหรือแผ่นพลาสติกสำหรับรองปั้น ค่ะ ในที่นี้ทั้งการปั้นทั้งสามแบบนะคะ จำได้ไหมมีอะไรบ้าง นูนต่ำ นูนสูง อ๋อ อีกอันมีลอยตัวนะคะ เมื่อกี้ไม่ทราบว่าได้พูดไปหรือเปล่า ก็จะต้องใช้กระดานนะคะ ในการรองปั้นเพื่อเก็บผลงานและนำเสนอผลงานนะคะ ต่อไปก็คือ ผ้าคลุมดินนะคะ สำหรับป้องกันดินแห้งใช้คลุมดินเหนียวนะคะ ต่อไป ไม้ คลึงดินใช้คลึงดินให้เป็นแผ่นแบนเรียบหนาบางตามความต้องการเนาะ คล้ายๆทำขนมเบเกอรี่เลย อ่ะ ต่อไป เครื่องมือสำหรับตัด ใช้สำหรับตัดดินให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาสู่หัวข้อที่สองกันเลย หัวข้อที่สองการปั้นนูนต่ำเป็นอย่างไรนะ หมายถึงการปั้นที่มีแผ่นหลังรองรับและนูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อยนะคะครูกวางเน้นว่าเพียงเล็กน้อย มองเห็นความงามเพียงด้านเดียว ด้านหลังมีฐาน ติดมีพื้นหลังติดกับฐานเดิมนะคะ ตัวอย่างเช่นรูปปั้นที่อยู่บนเหรียญนะคะ เด็กๆอาจจะเอาเหรียญขึ้นมาดูนะคะ ก็จะเป็นการปั้นลักษณะนูนต่ำคือจะนูนขึ้นมานิดเดียวเพื่อให้เห็นสัดส่วนเห็นรูปร่างนะคะ นี่เราเรียกว่าผลงานการปั้นนูนต่ำ ตัวอย่างการสร้างสรรค์ผลงานการปั้นนูนต่ำนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นภาพใต้ท้องทะเลจะมีขั้นตอนตั้งแต่ เอ่อ ที่จริงต้องเริ่มจากการนวดนวดดินก่อนในที่นี้เขาใช้ดินน้ำมันเนาะ ก็ทำฐานดินน้ำมันนะคะ ใช้นิ้วหรือใช้เครื่องมือตกแต่งให้เป็น อ่า พื้นน้ำใต้ทะเล แล้วก็ปั้นตัวปลา ให้ตัดกับสีน้ำท้องทะเลนะคะ ปั้นเพิ่มเติมอีกให้สีสันกับดินน้ำมันได้ ให้สีสันกับปลาได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือปั้นปะการังสาหร่ายตกแต่งตามจินตนาการเลยนะคะ ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้ค่อยๆทำไปตามขั้นตอน ต่อไปค่ะ หัวข้อที่สามเนาะ การปั้นนูนสูง มารู้จักความหมายกันก่อนนะ การปั้นนูนสูงหมายถึงการปั้นที่มีแผ่นรองรับและมีส่วนที่นูนสูงขึ้นมากกว่าการปั้นนูนต่ำ ย้ำว่ามากกว่าการปั้นนูนต่ำนะคะ การปั้นนูนสูงจะทำให้เห็นความงามทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้าง เช่น รูปปั้นนูนสูงที่ประดับฝาผนังต่างๆนะคะ อ่า ดูได้จากภาพตัวอย่างด้วย ต่อไปตัวอย่างการสร้างสรรค์ผลงานการปั้นนูนสูงนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการปั้นคล้ายกับนูนต่ำ โดยให้นูนขึ้นมาในระดับที่มองเห็นด้านข้างได้ชัดเจน เห็นไหมคะ รูปสุดท้ายจะสังเกตได้ว่าเราจะเห็น ตัวกระต่ายนูนขึ้นมา มากกว่าตัวปลาเมื่อกี้เนาะ แล้วก็มีฐาน ที่สูงขึ้น มีส่วนประกอบของภาพที่สูงขึ้น นะคะ ต่อไป ข้อสี่แล้ว การปั้นลอยตัว อ้าว การปั้นลอยตัวเป็นยังไง หมายถึงการปั้นที่มองเห็นรอบด้าน มีฐานตั้งอยู่กับพื้น แบ่งออกเป็นสองแบบ คือแบบมีโครงและแบบไม่มีโครงนะคะ โดยเราจะมาดูสองแบบกันเลยเนาะ การปั้นลอยตัวแบบมีโครงนะคะ เป็นการใช้ลวด เป็นโครงหรือพันด้วยเศษผ้าเพื่อเป็นการยึดเกาะดิน ให้เหมาะกับการปั้นรูปอย่างเช่นรูปคนรูปสัตว์ที่มีแขนขายื่นออกมานะคะ เหมือนในตัวอย่างเนาะก็จะเป็นรูปคนเขามีการยื่นมีองศาที่ควรจะได้สัดส่วนกับในส่วนตรงกลาง ส่วนเป็นโครงตรงกลางของมันนะคะ ต่อไปการปั้นลอยตัวแบบไม่มีโครงเป็นยังไงเอ่ย เป็นการปั้นรูปต่างๆทั่วไปที่ไม่ต้องใช้สิ่งใดเป็นโครง อยู่ภายในนั่นเองนะคะ ตัวอย่างก็จะมีที่คุ้นเคยนะคะ ปั้นเป็นรูป สัตว์ต่างๆนะคะ หรือว่าการ์ตูนตัวตลกเห็ดเนาะเราจะเห็น สิ่งเหล่านี้นะคะ ต่อไปนี้ก็คือตัวอย่างการปั้นรูปผลไม้เนาะ การปั้นดินเหนียวหรือดินน้ำมันนะคะ เป็นก้อนกลมและใช้มือจัดแต่งรูปทรงให้เหมือนสิ่งที่ร่างไว้นะคะ เราอาจจะร่างไว้หรือคิดไว้นะคะ แล้วปั้นออกมานะคะ ก็จะเป็น งานปั้นแบบลอยตัวที่เด็กๆคุ้นเคยนะคะ ก่อนจะมาถึงข้อห้านะคะ อ่า ครูกวางอยาก เน้นข้อห้าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเองนะคะ เมื่อสร้างผลงานเสร็จแล้วควรมีความสุขเนาะชื่นชมผลงานและหาจุดที่ปรับปรุงเพื่อให้ได้ผลงานที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยค่ะเขามีการปรับปรุงก็คือเราจะต้องนวดดินเหนียวให้นุ่มมากกว่าเดิมนะคะ ใน โอกาสที่ได้ใช้ดินเหนียว หรืออาจจะเป็นการต้องศึกษารูปแบบและความแตกต่างของการปั้นให้ชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะเขามี เขามีสิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือแยกไม่ออกระหว่างนูนการปั้นนูนต่ำกับการปั้นนูนสูงนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าศิลปะ คือการลงมือทำเนาะค่ะ ศิลปะคือการใช้เวลาเห็นไหมกว่าจะออกมาเป็นรูปร่างที่เราต้องการก็ต้องใช้เวลาด้วย ศิลปะคือการสร้างมุมมองในชีวิตนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการปั้นดินเหนียวเนาะ อ่าแล้วก็เป็นลักษณะของ เอ่อดินเผานะคะนำไปเผาตกแต่งสีได้เด็กๆเรียนได้ แล้วก็มีการปั้น อ่าโดยดินที่คงรูปได้นะคะ แล้วก็อยากให้เด็กเรียนเรียนรู้ศิลปะอย่างมีความสุขกันนะคะ ค่ะ ทบทวนกันอีกสักนิดนึงนะคะ ก็คือ ลักษณะงานปั้นมีทั้งหมดสามแบบ ครูกวางเรียงใหม่ งานปั้นแบบที่หนึ่งที่เด็กๆเจอกันมาตั้งแต่แรกนะคะ คือการ ปั้นลอยตัว ในช่วงชั้นอนุบาลก็จะมีการแข่งฝึกทักษะหรือว่าฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กนั่นคือการปั้นแบบลอยตัวมองเห็นรอบด้านนะคะ ต่อไปมีการปั้นแบบนูนต่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของประถมต้นนะคะ ที่จะ เน้นมองมิติเดียวแล้วก็ ความสูงของ งานปั้นจะไม่สูงมาก เขาเทียบกับเหรียญเนาะ เหรียญ ต่อไป งานปั้นนูนสูงก็จะเป็นของประถมปลายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการปั้นที่สูงขึ้นมา มีความ มีด้านหน้าแล้วก็มีด้านข้าง สูงกว่านูนต่ำ การปั้นลอยตัว การปั้นนูนต่ำ การปั้นนูนสูง เด็กๆสามารถศึกษาและฝึกฝนเพิ่มเติมตาม หน่วยการเรียนรู้นี้ สนุกกับการปั้นนะคะครูกวางมีตัวอย่างของ การปั้น Among Us เด็กๆทุกคนรู้จัก ครูกวางก็รู้จักมาจากหลานครูกวางนะคะ ก็จะมีการปั้นใน ช่อง Channel หลายๆอย่าง ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่ให้ครูกวางเองได้ศึกษาและครูกวางนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เผื่อใครจะไป ดูตัวอย่าง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะ จบกันด้วย คลิป การปั้น Among Us กัน ดูสักนิดหน่อยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ อ่า บางคน มองอะไรอยู่เห็นหรือเปล่า อ๋อ นี่ก็คืองานปั้นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครูกวางมีเนาะ เป็นพี่โทส เป็นมังกรนะคะ ลักษณะของยาดม น่ารักไหม นะคะ แล้วก็มี เป็นพวงกุญแจก็ได้เห็นไหม ถ้าดัดแปลงหรือเราใช้เนื้อดินที่ เหมาะกับงานที่จะไปเป็นของที่ระลึกได้ ต่อไปอันนี้ ครูกวางเอง อันนี้เพื่อนครูกวางปั้นให้ <laughs> เหมือนไหม นะคะ แล้วก็อันนี้คือ องค์พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ คุณครูปัญญาชนหรือศิลปินนักคิดต่างๆก็จะ นิยมนับถืออันนี้ก็คุณครูกวางได้มาจาก คณะวิจิตรศิลป์มช.นะคะ นี่ การปั้นเราต้องฝึกหัดไปเรื่อยๆแล้วอยู่ที่มุมมองแล้วก็ อยู่กับคนที่ชื่นชมผลงานโดยเฉพาะตัวเราค่ะ ตัวเราต้องชื่นชมผลงานของตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมชื่นชมผลงานของคนอื่น ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการ เรียนศิลปะและเรียนวิชาอื่นๆ และ ใน ชีวิต ยุค ที่มี โรคระบาดแบบนี้นะคะ อ่าขอให้เด็กๆมีความสุขระดับไปด้วยการปั้นคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ